นะครับนะครับแต่ว่าทำการจองนั้นคือแปดนาฬิกา
ใช่แล้ว
แปดนาฬิกาเท่านั้นนะครับจอมอนิเตอร์ของเราจอออนไลน์ประมาณใกล้เข้ามาแล้วฮะ
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอห้าสอง
ตอนนี้นะครับจอของเราใกล้จะเปิดทำการให้ท่านได้ศึกษาข้อมูลกันเลยทีเดียวนะครับ real time เนี่ยฮะ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีจะเปิดจอออนไลน์ครับ พื้นที่ต่างๆนะครับ
ก็เดี๋ยวให้หลายๆท่านดูกันเลยนะคะ
ครับผม
หลังจากที่จอเปิดแล้วเล็งๆกันไว้แปดนาฬิกาตรงเราจะเปิดทำการจองนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เปิดจอออนไลน์แล้วนะครับเปิดแล้วนะครับจอตอนนี้เปิดแล้วครับพร้อมทั้งจุดล็อกสี่จุดด้วยกันนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าของท่านลูกค้าเดี๋ยวพี่ต้องขอดูนิดนึงอ้าวมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝากท่านลูกค้าย้ำเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ค่ะ
เอกสารให้พร้อม
ให้พร้อมเลยสำเนาบัตรประชาชนนะคะสองชุดด้วยกัน
สองชุด และบัตรเชิญด้วยต้องตรงกับชื่อใน